สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับครัวพาแซ่บ by แม่อ๋อยอีกแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้นี่ถ่ายไปแล้วนิดหน่อยแต่ว่าหมู่เพิ่นโทรเข้าก็เลยโทรศัพท์เลยตัด อยากได้เครื่องใหม่อีกจักเครื่องอยู่ค่ะ เวลาถ่ายวิดีโอแล้วพอมีคนโทรเข้าแล้วมันตัด เดี๋ยวเบิ่งเงินกัน มามื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันคือเก่ามื้อนี้มาเบิ่งว่ามีหยังกินแหน่ ผักเป็นสวนเลยค่ะ มีผักแว่นพร้อม ผักยอดกระถินกินกับซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้ยายเล่ให้มาแต่กลับบ้านพุ่นจ้ะ แล้วก็ปลานิลทอดซื้อ50 บาทได้5โตเพิ่นแวะให้แล้วเรียบร้อยเพิ่นคั่วให้แล้วเรียบร้อย มา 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 มากินนำกันเลย
ไปไหน เอ๊ะ
แซ่บแซ่บ กำลังเราอยู่ ได้ขาดตอนสับ แซ่บยายเล่แซ่บเด้อเฮ็ดไว้ให้อีกนะเด้อ ผักแว่น
ลูกเหนียง
ก็เคยเห็นหัวบ่ครับ แบน
เอาอยู่เอา
ลูกเหนียง เข้ากัน
อะไรอะหมด
เหนียงของคนไก่จ้ะ
หมดนะครับ
ไก่กับลาวก็กินนำกันได้คือเก่าเนาะแซ่บคือเก่า <laughs> อ้าปากไง
หืม
<laughs> อ้าปากคำบกวาง
เห็นเหรอ
เป็นฉันเนี่ย
หืม
เออเห็นแต่แขน
อ้าปากคำ
<laughs> ซุปแล้วไม่ก็เป็นได้จ้ะ
อ้า กินคำใหญ่ๆ
หัวกระเทียมจะทอดกรอบมือ
ครอบครัวหมักเองด้วยค่ะ
พ่อครัวให้หมดทุกอย่างจ้ะ <laughs> แม่กับลูก ลุกขึ้นอาบน้ำมากินข้าว ก็เฮ็ดกับเขาวบ่เป็นจ้ะ ถ้าเพิ่นมาอยู่มันไปขายหัวเนื้อก็ซื้อเอา
ไม่ก็ทอดไข่เจียวกินเองครับ บางครั้งก็ไข่เจียวไม่
<laughs> ทอดไข่เจียวสู่ลูกกินกับใหม่จ้ะ เราเรื่อง ประวัติเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ เขากินแม่ผัวเพิ่นมาอยู่นำ เพิ่นยังบ่ทันได้เสียจ้ะค่ะนี่ ทอดปลานิลสู่ย่ากิน ข้างหนึ่งดิบข้างหนึ่งสุกจ้ะ <laughs> ให้กับเขาบ่เป็น อยากหัวเจ้าของที่พ่อบ่ได้ค่ะอยากหัว บ่มักเฮ็ดกับข้าว กินมาม่าดีกว่าถ้าให้เฮ็ดกับข้าว ถ้างานได้ผัวก็ได้ผัว เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวจ้ะ เฮ็ดกับข้าวลาวกับข้าวไทยเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเบิด อันใด เฮ็ดบ่เป็นเนี่ย สิโทรลงไปถามพี่สาวแม่อ๋อยเด้อจ้ะ หมกกบให้เมียกินก็เป็น โทรลงไปถามพี่สาวว่า หมกกบหมกจั่งใดนะ
มันเหนียวหมดแล้ว
เนอะ
ใช้ปลาเล่นแล้ว
อืม
ปลาตุตุอร่อยค่ะ
ลิขสิทธิ์ไทยในทหารไทย
แซ่บแซ่บจริงๆนะ
ประมาณมันจะอ่อนพอเนาะ
กินดอกไม้
ก็ทำ เยอะไปมันจะนั่นไงเอาใส่เก็บไว้หน่อย
ไปแล้ว ไม่ให้มันตัวเล็กเราถ่ายคลิปแล้ว
ต้องกินผักไม่ได้อยู่แต่ผัก เอาทำผักนะลูกนะ
ครับ
โอ้ผักหลายๆแม่ก็บ่ฮู้จะกินอีหยัง สะออนหลายผักเอาพ่อไปลอยซื้อทุเรียนมาแต่ไหน แต่เหิงพ่อ
ไปรับเขาเองไง
เอาเหรอ โอ้จะแม่นอัน ออกไปท่านอยู่กับทอมหน่อยเขาเจ้า ญาติอันแม่ดาวเพิ่นมาขายญาติพนก
แพงไหม
ร้านพนก ซื้ออันซื้อหยังก็หลังเงื้อลืม
โอ้ มันแข็งเลย
ร้านค้าพนกเนาะ อยากกิน
โมเหรอ
โมโม
ไอ้โมค่ะ
คนละ
เป็นอาทิตย์พุ่นล่ะค่อยจะกินได้พุ่นล่ะ
เหมือนกันกับรู้ราคาเลย เขาส่งมาทางไปรษณีย์
นี่ลูก มันก็แทะได้นี่มันบ่มีกลางหลายแต่ป่านี่นี่ เลย
โมค่ะ โมค่ะ
ส่วนน้ำแข็งครับ
มันนี่บ่มีผลไม้กินได้จ้า
มีบักตอง
บ่ต้องเขาไปตำเที่ยง
แล้วลิ้นจี่หนูครับอ่ะ
นี่
ลิ้นจี่ เนี่ย
กินข้าวก่อน
กินอาหารบ้านเจ้าของถูกปากบ่พอง่าย
ไม่
โอ้ร้อนเช้าเลย ตายซะมั้ง
เสียง
ฝนก็บ่ตกเนาะ
ว่าฝนตกแป๊บเดียวหายครับ
กินผม
อันนี้มีผมเลยเนี่ย อยู่ในตัวเลย
มัน
มันไม่มี
ผมมันไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง เขาหมักมาไม่ใช่เราหมัก
ข้าวเหนียว ไม่กินอ่ะ
แค่ปาก
เขาไปกินซุปหน่อไม้บัดนี้ ไม่กินซุปหน่อไม้
กลางมันกลางวะ
ก้างอะไรมันอยู่
ฮะ
ก้างอะไรมันอยู่นี่
เริ่มอิ่มแล้วอะ
เข้าหมดแล้วเหรอ
ข้าวทำไม
นี่ลูกของ เนื้อปลา ใช่กิน
ครับ
ข้าวเหนียวแบบนี้ก็สิบ่กินข้าวหมดซะบ่
อะไรอ่ะ ไหนอะไรอ่ะ
เอาวาง นี่เหนียว แซ่บจนบ่มีแนวคุย ตาตาสิบ่อ้วนตายซะบ่พี่น้อง กินข้าวมันจะมีแซ่บๆ
เห็นฟุตบอลไหม
อิ่มยัง
ปิดยัง จะปิดแล้วจะปิดแล้วอิ่มแล้ว
ฮะ <laughs> การย่างออกจากกล่องก็ยังแม่
บ่ค่อยกล้านะ
<laughs> ลุ้นเดี๋ยว มันเขาโซ่ทำไมครับผม
อากาศก็กว้างอืม
เอาทิ้นจ้ะ จบคุณด้วย ตาม ครับ
ยังอ่ะ
เลยยก เขาก็บ่กินเนาะบ่เสียดายแต่ อืม ฟันเพิ่นเนาะอีพ่อเอ้ย
เห็นไหม แม่เอามา
มันบ่จ้ะ มื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ขึ้นหน้ามาค่อยมาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยจ้า บาย
อย่ากดดิสไลค์นะครับ บ๊ายบาย